สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองป่ายสุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า กับสาวอ้วนกินแซ่บจ้า มื้อนี้สาวอ้วนได้เมนูขนมเส้นซาวน้ำปลาร้าจ้ะ สาวอ้วนลวกผักกะหล่ำกับผักกันจองใส่มานำแล้วเนาะ ซาวมานำแล้วจ้ะ แล้วก็สิกินแกล้มกับแคบแคบหมูกรอบๆจ้ะ แล้วก็กระถินริมรั้วจ้า มากินแซ่บกินนัวกันเลยเนาะจ้า ซดน้ำซิมน้ำนัวๆกันจ้า นัวคักจ้ะ ผักกันจองน้องว่านแซ่บจ้ะ บ้านสาวอ้วนก็สิเป็นบ้านสวนจ้ะ เวลามีคนขับรถผ่านสาวอ้วนก็เลี้ยงหมาไว้สองตัวเนาะ เวลามีคนขับรถผ่าน หมาก็จะเห่าแบบนี้ล่ะจ้ะ ขอโทษขออภัยในเสียงหมาเห่าเด้อจ้ะ ผักกันจองลวกแล้วก็หวานจ้ะ หวานหวาน อืม นัวจ้ะ ซาวน้ำปลาร้าสูตรสาวอ้วนก็สิใส่บักนาวนำเลยจ้ะ สาวอ้วนเป็นคนมักกินส้มเนาะ รสชาติก็จะออก เผ็ดเปรี้ยวหวานจ้ะนัวๆจ้ะ ครบรสเนาะจ้ะ แต่ละเมนูคันบ่เผ็ดก็บ่แซ่บเนาะจ้ะแต่ละเมนูเนาะจ้ะต้องให้มันเผ็ดๆจ้ะจั่งสิแซ่บ ยุ่มคำใหญ่ๆตาสวดไปเลยจ้ะ จั่งสิสะใจเนาะ ซาวน้ำปลาร้าคนอื่นอาจสิบ่ใส่บักนาวเนาะจ้ะแต่ของสาวอ้วนใส่บักนาวนำเด้อจ้ะ สาวอ้วนมักส้ม ม้วนใส่คำใหญ่ๆโลดเนาะจ้ะ จั่งสิส่วง ขนมเส้นเส้นก็เหนียวนุ่มจ้ะ ซาวขนมเส้นน้ำปลาร้าสาวอ้วนเน้นผักจ้ะบ่ค่อยเน้นเส้นปานใดเนาะ สาวอ้วนมักกินผักจ้ะ อิ่มแล้วจ้า ฝากพ่อแม่พี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ซอยเป็นกำลังใจให้สาวอ้วนได้เด้อจ้า เป็นช่องน้องใหม่จ้าสาวอ้วนกินแซ่บจ้าฝากไปในอ้อมอกอ้อมใจของพ่อแม่พี่น้องนำได้เด้อจ้ากราบขอบคุณหลายๆจ้า